The story of modern air power is, in many ways, the story of nations striving to balance technology, affordability, and combat effectiveness. Among the most impressive examples of this delicate balance is the Saab JAS 39 Gripen, a fighter jet that has become a symbol of Swedish ingenuity, adaptability. แอปเป็นอ in like ินดีพีเดนต์อินดีเฟนเทคโนโลยีเมื่อผู้คนคิดถึงเครื่องบินรบพวกเขาไม่ได้จินตนาการถึงไล่เออเมริกันเอฟยี่สิบสองแรปเปอร์หรือรัสเซียเอสยูสามสิบห้าแมชชีนส์ที่ผลักดันขีดจำกัดของความเร็วสตีลและไฟพลังงานยังไม่ทุกประเทศมีทรัพยากรหรือยุทธศาสสนี้สำหรับแพลตฟอร์มขนาดใหญ่และมีราคาแพงสวีเดน เอคันทรีวิดเอลองทรดิชันออฟนิวทรัลิตี้แอนด์เซลลิเลียนเพอร์ชูเอดิเฟเรนซ์พาดเดซเซตเอาท์ทูครีเอทเอไฟเตอร์แนทบูตบิวซ่าทายคอสเอฟเฟกตีฟแอนด์เทคโนโลยีเข้าลีเอ็กวานคาปาเบิร์นออฟดีเฟนดิ่งเดอะเนชันสกิวไล่เออสโอลอเพียร์ลิงทูอินเตอร์เนชันแนลพาร์ทเนอร์ดัตวิชันบีเคมเรียลิตี้ในเดอะฟอร์มออฟเดอะไกรเพน เอไลไวมันติโรไฟเตอร์เจ็ดได้ทดสอบรสชาติของเวลาฉากหลังของเครื่องบินกลายเป็นเริ่มใน 1970s เมื่อกองทัพอากาศสวีเดนจำเป็นต้องแทนที่กองทัพอากาศที่ยุติธรรมของซับสามสิบห้าไร่และซับสามสิบเจ็ดวิกเกนไฟเตอร์โบดออฟโดสเครื่องบินได้รับสวีเดนดี แต่เบสของมิลิเตอรี่เอวิเอชันเทคโนโลยีวอร์สแอคเซลเลอเรตติ่งเร็วผิดลีและนิวทรีทเวอร์อิมเมจิงสวีเดนวันเตดเอไฟเตอร์แดดคูดแฮนเดิลแอร์ทูแอร์คอมแบทกราวด์แอตแทกและรีคอนแนสซันท์ all-in-one แพลตฟอร์มดีสี่ความต้องการวอร์สยูนิคบีคอสแมเนียคันทรี at the time operated special line aircraft for each role sub so The Swedish Aerospace Company that had already built the d r a k e n and Wigen accepted the challenge to design something that could perform multiple missions without compromise. Development officially began in 1979, and from the start, the project aimed not just to produce a powerful aircraft. บัดเอาโซ่ทูเอนชัวอิตคูดบีบิลแอนด์โอเปอเรทวิดในเดอะบัจเจ็ตคอนสตรีนออฟเอสมัลเลอร์นิชันเดอะเนมคอร์เซนฟอร์เดอะเจสเปลิ้กเท็ดอิตมิชชั่น JASStanfordJackAttack แอนด์สปาร์นิงอินสวีดิชทรานซัลเลเท็ดแอสไฟเตอร์ Attack แอนด์รีคอนเนซแนนต์เดอะไครเพนท์วิชเม้นคริฟฟิน เอเมทัลโลจิคอลครีเอเตอร์ซึมบอลิซิ่งวิจิลน์และสเตรนท์เอมโบดายเอ็กซาคลีว่าสวีเดนนิทเดดจากเอดีไซน์เปอร์สเปกทีฟเดอะไครเพนวอร์สเรวิวเลชันนารีสำหรับอิตามอิตออดพเทตเอเดลต้าวิงแอนคาร์นาดคอนฟิกเกชันที่ให้วิ่งอิตเอ็กเซชั่นแนลเอจิลิตี้เดอะคาร์นาดวิชอาสมอลไฟวิงเพลสเนียร์เดอะคอปปิต unload the aircraft to maintain stability at high angle of attack and contribute to shorter target and landing distance. This design was not chosen for style but for strategic practicality, so we then envisioned operating its fighter from dispersed road base during wartime, rather than relying on large airfield that could be easily targeted by enemy forces. เทียร์4เดอะไครเพนแฮตทูบีเอเบิร์นทูแลนด์แอนด์เทคออฟฟอร์มไฮเวย์แอนด์สมอลล์สตรีทแอนด์อิดดีไซน์เมทที่ทำให้เป็นไปได้เดอะแอร์เฟรมอีสต์ประกอบด้วยอะลูมิเนียมไล่ไวต์คอมโพสิตแอนด์อะลูมิเนียมอะลอยด์ลดน้ำหนักโดยไม่เสียความแข็งแรงการผสมผสานของความคล่องตัวไล่ไวต์สตรัคเจอร์ แอร์รักอัดัปต์บิลิตี้เมดเดอะไกรเพนไฮลี่เอฟเฟกตีฟสำหรับประเทศที่สวีเดนส์ยูนิคดีฟเอนด์ดิสทรีนเดอะคอปปิทของเดอะไกรเพนสะท้อนถึงปรัชญาของผู้ใช้เอฟเฟนลี่บัดคัตติ้งเอ็ดเทคโนโลยีแทนที่จะท่วมท้นเดอะไพร์เล็ตวิดเดียลแอนเกตซับดีไซน์เอเดดิจิตอลคลาสคอปปิทวิดมัลติฟังชันดิสเพลย์ AI Angle Head Up Display project Essential Information Directly in the b e l o w s l i d e of s i g h Minimizing Distraction During High-Stress Combat Maneuver. Gripen was also one of the first fighter to adopt a fully digital fly-by-wire system, unlike older mechanical control s y s t e m Fly-by-wire unload computer to interpret pilot inputs. Ensuring stability and making the aircraft more responsive. In essence, the Gripen was deliberately designed to be aerodynamically unstable, and without computer assistance, it could not fly safely. This instability, however, is what makes it so maneuverable in combat. แอสเดอคอมพิวเตอร์คอนสแตนลีอัดจูสคอนโทรลเซฟเฟสทูเกียบเดอแอร์คราฟบาร์ลันฟอร์เดอพายโลดดิสทรานเลตอินทูสุเพิร์มแฮนดิ้งแอนด์เอจิลิตี้แอนโลอิ่งเดมทูโฟกัสออนเดอเมชชั่นรัทเทอร์แดนไฟติงเดอแอร์คราฟเอวิโอนิกส์อารอนาเทอร์ฮอร์มักออฟเดอไครเพนเดอพีเอสศูนย์ห้าเอราราดาสิสเทมเดอรีฟรอมเดอบริทิชบลูวิทเซนราราดา อ็อฟเฟอร์มัลติโหมดคาปาบิลิตี้สำหรับโบสถ์แอตูแอร์และแอตูแคลวมิชัน.มันสามารถแทร็กมัลติเพิร์ลตาเกตซิมันต์เนียลลีและจัดให้ไฮรีโซลูชันมัพปิ่งออฟแคลวเทเรน.เดอะแอร์คราฟต์อีก็ส์อัลซอฟิทเต็ดวิดแอนด์แอดวานซ์อิเล็กทรอนิกส์วอลเฟอร์สวีดที่รวมถึงเรดาร์วอร์นิ่งรีเซิเวอร์,จัมมิ่งอุปกรณ์,และคาลตาเมเจอร์ดิสペンเซอร์ ให้วิ่งอิฐสตรองดิฟเอนซีฟคาปาบิลิตี้กันส์เอนเเมียร์ราดาและมิสซิลซิสเต็มเดอะไกรเพนส์อิเล็กทรอนิกส์อาร์กิเต็กเจอร์อีส์โมดูล่ามีนิ่งอิฐแอนด์บีอัพเกรดแอนด์อัดแตต์มอลอิสิลี่ดานเเมนี่คอมเปติเตอร์เอคิแฟกเตอร์อินอิฐลองควิตี้แอนด์แอพเปลี่ยนทูเอ็กพอร์ตคัสตอมเมอร์เพอร์ฟอร์แมนซ์สเปซิฟิเคชันอาร์แวร์เดอะไกรเพนส์ทรูลี่อิมเพรสเซส w h v n n t t r e l atively small size power by the Volvo RM 12 engine a licensed build version of the General Electric F 404 the g r i p e n can reach speed of Mach 2 at high altitude which is approximately 2,470 k m per hour its service ceiling is around 50,000 feet Keeping i t the ability to operate in a wide range of combat scenarios, the aircraft has a combat radius of roughly 800 k m on internal fuel, but this can be extended significantly with external drop tanks, allowing ferry range of more than 3,200 k m The Cripeen struts to weight ratio and aerodynamic efficiency ยืนยันว่ามันไม่เพียงแค่เร็วแต่ยังมีความคล่องตัวสูงสามารถเลี้ยวได้และเร่งความเร็วอย่างรวดเร็วคุณสมบัติที่สำคัญในการต่อสู้และเอาชนะศัตรูความยืดหยุ่นของ Cripeen เป็นคุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจ อิดแครี A ยี a ่สิบเจ็ดมิลลิเมตรเมล์เซอร์ BK ยี่สิบเจ็ดแคนนอนบัดอิดทรูสแตรนกไลน์อินอิดคอมแพตติบิลิตี้วิดเอเวอร์สเรนออฟโมเดิร์นเวบปอนรีสำหรับแอร์ทูแอร์มิชชั่นอิดแคนดี้พลอย AIM หนึ่งร้อยยี่สิบ AMRAAM Iris T ออดเออร์ไฮลี่แอดวานซ์เมทิออร์บิยอนวิชวลเรนมิสซิล which is considered one of the best in the world ฟอร์คลาวด์แอตแท็กอ like ิดซับพอร์ตพรีซิชันไกด์มิชชั่นไล่เดอะเอจีเอ็มหกสิบห้ามาริทิคมิสซิลเลเซอร์ไกด์บอมบ์เช่นเดอะเปาเวซีรีแอนด์อีเวนโมเดิร์นสมาร์ทบอมบ์เดอะไกรเพนอีส์ก็สามารถขับพาเบิลออฟมาริทามสไตร์มิชชั่นวิดแอนตี้ชิปมิสซิลส์ไล่เดอะสวิเดนิชอาร์บีเอสสิบห้าดิสตัเบลิตี้ทูสวิทช์ซิมเลสลี่บีทวีนแอร์ซูเปอร์ริตี้สไตร์ แอนด์รีคอนเนตซ์แอนด์โรแอนเดอร์สคอร์เดอะไครเพนส์ทรูมันติโรคาปาบิลิตี้ฟูลฟิลลิงเดอะออริจินัล JAS คอนเซปต์ในมิลิเตอร์รีโอเปอเรชันเดอะไครเพนส์มีบทบาทไม่เพียงแต่เป็นนักรบแนวหน้าของสวีเดนเท่านั้นแต่ยังเป็นผู้ส่งออกที่ประสบความสำเร็จด้วยมันเข้าร่วมกองทัพอากาศสวีเดนในปี1996 Replacing older Wigan and Bracken aircraft. Since then, it has participated in numerous international exercises, showcasing its ability to integrate with NATO forces despite Sweden not being a NATO member at the time of its introduction. Countries like Hungary, the Czech Republic, South Africa, Thailand, แอนด์บราซิลมีเครื่องบินสายพันธุ์เดียวกันที่ดึงดูดด้วยค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานที่ค่อนข้างต่ำความพร้อมใช้งานสูงและความยืดหยุ่นสูงเครื่องบินลำนี้ได้ถูกนำไปใช้ในภารกิจของนาโต้เช่นการลาดตระเวนทางอากาศในภูมิภาคบอลติกซึ่งได้แสดงให้เห็นถึงความน่าเชื่อถือและความมีประสิทธิภาพในการรักษาอำนาจอธิปไตยของประเทศสำหรับประเทศที่มีงบประมาณการป้องกันที่จำกัด The g r i p e n offers a fighter jet that is not only advanced but also affordable to operate compared to heavier, more expensive jet like the Eurofighter Typhoon Th or the F-35 Lightning II. The g r i p e n has continued to evolve with modern demand. The latest version, the g r i p e n C, D, and the more advanced g r i p e n E, F. ฟีเจอร์สตรองเกอร์เอนจินมัลฟุเอล์แคปซิตี้และสเตตของอาร์ตอิเล็กทรอนิกส์รวมถึงแอคทีฟอิเล็กทรอนิกาลีสแกนอาร์เรย์ (AESA) ริดาซึ่งจัดให้เหนือกว่าการติดตามและต้านการจัมมิ่ง The Gripen E โดยเฉพาะ Reflex ซับซ้อมมันเพื่อให้การรบมีความเกี่ยวข้องในยุคที่มีการเชื่อมต่อ แอนอิเล็กทรอนิกส์วอลเฟอร์โดมิเนตต์เดอะแบตเทอร์ฟิลด์อิทธิพลมีระบบการเชื่อมต่อข้อมูลที่เพิ่มขึ้นการปรับปรุงช่องสัญญาณการตระหนักและความสามารถในการรวมระบบอาวุธใหม่เข้าด้วยกันอย่างง่ายดายเพื่อให้มั่นใจว่ามันสามารถตอบสนองความท้าทายของสภาพแวดล้อมการต่อสู้ในอนาคตได้ในข้อสรุป The Subclass 39กลายเป็นสแตนแอสเอเรียมากเบิร์กอะชีพเมนต์ในโมเดิร์นเอเวอเรชันอิทธิพลว่าสแตนแอสไม่จำเป็นต้องเป็นเครื่องบินที่หนักที่สุดแพงที่สุดหรือสูงที่สุดเพื่อให้ได้ประสิทธิภาพที่แท้จริงแทนที่จะโฟกัสบนความคล่องตัวเอวานอิเล็กทรอนิกส์มัลติโรมความยืดหยุ่นและความประหยัดต้นทุน สวีเดนสร้างเครื่องบินรบที่ทำได้ดีในระดับยุทธศาสตร์แต่ยังได้รับความเคารพในระดับนานาชาติด้วยเครื่องบินนี้เป็นสัญลักษณ์ของอิสรภาพที่ยิ่งใหญ่แสดงให้เห็นว่าประเทศเล็กๆสามารถออกแบบและสร้างเครื่องบินรบระดับโลกได้ดีบนระดับโลกมันได้ปกป้องกองทัพอากาศสวีเดนสกีสเตรเทเนตออนไลน์ and influenced the philosophy of modern fighter design. Whether soaring at supersonic speed, patrolling quietly in peace sky or serving as the backbone of partner nation defense, the Gripen continues to embody the mythological griffin it is named after, powerful, adaptable, and vigilant. For audience at air show. Military briefing, or in the pages of aviation history, the subscription is not just another jet. It is a clear statement that excellence in combat aviation can be achieved through intelligence, balance, and innovation.